ชุบเพื่อน
การ
ยิงผมพี่
สวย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 การหน่อยเห็นไหม
เอาละครับ ปลดมือก่อนครับ
ไอจินมานี่มานี่ จินนี่มาหาพี่จิน กักศพตอรอด้วยน้องกักศพตอรอ
ตัวเพื่อนไปชุบหน่อย
เอ้ยปลดไอ้นี่ให้เพื่อนหน่อยปลดไอ้นี่ให้เพื่อนหน่อย
เผลอแบบเดียวอุ้ย
ปลดให้เพื่อนหน่อย
ไม่มี หน่วงแป๊บนึงนะ
มานี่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 ออกมานี่มานี่
ไปพี่ไปพี่ไป
จินเลขอะไรจินเลขอะไร
ไปเอาศพเขาไป
93 93
โอเค
ไม่ทัน เฮียกูโดนยิง
เอาศพเพื่อนไปชูพี่เรียกคน
กักศพตอรอด้วย
ไปชูเพื่อนไปเอาชูเพื่อนไป
แค่ว่าชุบอยู่นะศพอ่ะ
เฮ้ย คุ้มพี่เอวาหน่อยพี่ตลอคุ้มพี่เอวาหน่อยพี่
ชุบหน่อยเฮ้ย
ให้เพื่อนยิงไปยิงฟรีให้เพื่อนยิงฟรีไป
กักศพตอรอด้วยน้อง
ศพหน่อย
โห
จะไข่กันหน่อยชุบเพื่อนอยู่จะไข่กันหน่อย
จะตาย
น้องลำยักลำยัก
ชุบเพื่อนหน่อย
จับตายเลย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 
จับตายหมดจับตายหมด
จับตายจับตายหมดจับตายหมด
พี่สวยสวยสวยพี่เอาศพเพื่อนออกพี่ศพเพื่อนออก
ตอรอโคตรเยอะเลย
เอาศพเพื่อนออกเลยพี่ศพเพื่อนออกเลย
เกิดมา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 
บอกเลย
เอาสตาร์เกิดมา
โอ้ยอะไรอะ
ตายหรอไม่ตายหรอ
ระเบิดเหรอ
ข้างล่างนี่อยู่นี่อยู่ล่างอยู่ล่างแล้วอยู่ล่างแล้วมาที่
บูผมได้
กี่นาทีเออ
ผมถีบให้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 
ตรงนี้จะชุบนะเดี๋ยวยืนให้เดี๋ยวยืนให้
ชุบเขาจะชุบบูธคนเดียวบูธคนเดียว
เลยไหมออกเลยไหมออก
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
จะหมดแล้วเนี่ยจะหมดแล้วจะหมดแล้วไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไอมอนทีบีโม
เนี่ยตาย
ชุบก็ได้เดี๋ยวทีมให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 ้มา
ตำรวจเยอะตำรวจเยอะตำรวจเอา
จริงไม่ไหวแล้ว
ถีบให้ถีบให้ถีบให้
ตำรวจเตะหน่อยสวย
พี่ไม่ไหวแล้ว
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยยะ
ตัวเขาวับเยอะตัวเขาวับ
อันนี้ลำยอกลำเย็กอ่ะซอบเลยลำยอกลำเย็กอ่ะ
อุ้ยเหี้ยปั๊มเกาะปั๊มเพนไม่ขึ้น
ไปเอาศพไปเอาศพไป
พี่
เอาศพออกไปเอาศพออกไปเอาศพออกไปให้เขาลี เอาศพออกไป
เอาศพไป
แล้วพี่
ไอ้เหี้ยตำรวจเป็นล้าน
เคข้างนอกยังมี
ไปเอาศพออกไป มาแล้วมาแล้ว
ตำรวจเป็นล้า
เห็นไหมล่ะ
ไงวิ่งออกไปแล้วนะวิ่งออกไปแล้วเขาไปยิงศพโหลเขาไปยิงศพ
ไม่ต้องเล่นเยอะไม่ต้องเล่นเยอะ
ทำไมอ่ะใครยิงอ่ะ
เอามีดเล่นเอามีดเล่นไม่ต้องเล่นเยอะ
เล่น
ปล่อย
ทำไมเยอะแยะ
ที่เหลือไม่ได้
เดี๋ยวคนมึงคุยกันเยอะๆดิมึงให้เขาแยกตำรวจไปหมอแยกตำรวจไปดิ
กูเกิด
ยังเหลืออยู่เลยเนี่ยยังเหลืออยู่เลยปล่อยอย่าเล่นเยอะอย่าเล่น
เห็นพี่บอกต้องการเยอะ
พอ เอาไม่กี่คนพอ ระวังโดนพี่เปา
ไป
ไปหน้าหลัง
บาลานครับบาลานยกบาลานยก
หน้าหลังหน้าหลัง
ใครมันกูมาทรมานวะ
ไป
ชูกูมาทรมานจัดเลย
ใครเป็นตำรวจเลยใครเป็นตำรวจเลย
ตายพี่ตายแล้วตายแล้ว
ไป
ไปจะดูไหม
ไม่รู้เรื่องเลย
มาเป็นลา
เพื่อนหน่อย
คนไทยกันเอง
ไปรีด้านนอกไปรีด้านนอกไปรีเพื่อนด้านนอกไปรีเพื่อนด้านนอกไปรีด้านในไปรีด้านนอก
ตำรวจหมดยังเฮ้ยตำรวจ
เพื่อนด้วยตำรวจ
ระวังไปพันหอนะระวังไปพันหอนะระวัง ไม่ทันพูดตายแล้ว
มาเป็นล้าน
อุ้มเพื่อนไป
ชื่อเพื่อนเกมบ้างยังทุกคนซ้ายมือเพื่อนเริ่มเกมบ้างยัง
พี่แคมรี่จะพี่ไหนพี่
เออไอ้นี่ไม่ใช่รถพี่นี่หว่ารถพี่อยู่ไหนวะ พี่อยู่ไหนวะน้อง
เดี๋ยวไปเคลียร์แล้วเดี๋ยวไปเคลียร์แล้วครับเห็นแล้วครับเดี๋ยวไปเคลียร์
เสียค่าปรับปะ ไม่เสียใช่ปะ
เออรีบพูดนะเลเวลมีอยู่นะครับเคสอ่ะเอ้ยน้องพี่ขึ้นรถไม่ได้วะมันรถพี่จริงหรือเปล่าวะน้อง เฮ้ย รถ เอาทำไมเขาเด้งศพอ่ะ
ฮะติมยังไม่ได้กดเด้งเลยนะ
พี่เลยปะขึ้นไปน้อง
ติมยังไม่ได้กดเด้งเลย
ไม่ได้
สวย
ไม่ได้พี่ต้องขึ้นอ่ะพี่ต้องขึ้นก่อน
ทำได้ดีนะทำได้ดีนะตำรวจทำได้ดีนะครับแต่ว่าต้องเติมให้ไวกว่านี้นะ
ไม่ครับพี่มันไอ้นี่เมื่อกี้นอกเมืองมาครับนอกเมืองมาอยู่พี่
อ้างไม่ได้ครับอันนี้อ้างไม่ได้ครับ
ขึ้นน้องขึ้นน้องขึ้นน้อง
ช้ากว่านี้นี่ไม่ได้นะเห็นไหมเนี่ยอย่าปล่อยรถช้าเห็นไหมเนี่ยช้าอย่างเงี้ย10 วิละเป็นไงเออละถ้าเป็น10 วิเออแล้วนะ เอารีบไปเลย
พี่เบาโคตรปั่น
โทนี่สองศพไปดิบ้านโทนี่อ่ะ แท็กได้ป่ะถ้าแท็กไม่ได้ก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฝึกเล่นค่าครูค่าครู
ไม่มีที่